ร้ายเหลือเกิน
ไอ้ความรักความเอาใจใส่ของฉันที่มีให้กับแกเนี่ย มันไม่ได้ขัดเกลาจิตใจแกเลยหรือไง
ที่ผ่านมาเนทยอมรับว่าเนทตั้งใจแกล้งศศิมนจริงๆแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
อุบัติเหตุเหรอ นี่ถ้าฉันไม่ออกมาเห็นแกคงทำคุณมนตายสมใจแกไปแล้วใช่ไหม
ไม่มีทางได้เจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดกองวิก3ค่ะดิฉันกะละแมพัชรศรีเบญจมาศนะคะขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่เบื้องหลังละครกุหลาบร้ายกลายรักค่ะวันนี้นะคะเราจะคุยกันหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะคุยกับผู้จัดด้วยผู้จัดนี่เคยเป็นนางเอกมาก่อนนะคะตอนนี้มาจัดละครแล้วนะคะรวมทั้งพระเอกกับนางเอกละครเรื่องนี้จะสนุกสนานแค่ไหนเขาบอกว่าขอโทษนะคะปิดนะคะสาทรมา12ชั่วโมงเพื่อถ่ายฉากเดียวอะไรมันจะขนาดนั้นเดี๋ยวกลับมาคุยกันสักครู่เดียวค่ะ
คือเกรซก็เป็นคนดูแบบดูเป็นผู้ชายดูแบบว่าปลอดภัย
โอเค
เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าดูเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ดำมาแบบ
อ้าวแรงอะแมทดำมันผิดตรงไหนวะ
แบบว่าที่เราต้องไปดิฟรถอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ
จิกหัว
จิกหัว
แย่รูจมูกทำทุกอย่าง
นะเราไม่ยอมหรอก
ใช่ค่ะ
ฉันก็สู้คนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้มันเท่าเทียมกันแล้วพี่แม่
เอาสิแบบ